สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ตอนนี้ก็มาถ่ายหญ้า เนเปียปักช่องหนึ่งให้ดูนะครับ ว่าความสวยงามของเขาสูง ใหญ่มากนะครับ ก็น่าจะ 3-4 เมตรไปแล้วมั้ง 4-5 เมตรไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใครสนใจก็ อย่าลืมกริ้งกลางมาได้นะครับ ที่ เบอร์ 081-204-9151 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็คือ 064-393-7310 นะครับ นี่นะครับให้ดูความสวยงามของ หญ้าเนเปียนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืม โทรมา สอบถามได้นะครับ ท่อนละ1 บาทนะครับ ก็ ขั้นต่ำ200 ท่อนนะครับ ค่าส่งต่างหาก200 ท่อนก็ค่าส่งก็จะอยู่ที่ประมาณ100 บาทนะครับ เพราะลังหนึ่งนะฮะแต่ลัง200 ท่อนแถมไปก็น่าจะเกือบ300 ท่อนนะครับแถมกันไป นี่นะครับความสวยงามของหญ้า เนเปีย ปักช่องหนึ่งนะครับ ก็ เยอะนะครับมีเยอะ น่าจะได้สัก เป็นแสนแสนท่อนนะฮะ แสนท่อนพันนะครับ ก็ ใครสนใจก็กริ้งกลางเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ ปักช่องหนึ่งนะครับ ให้ผลผลิตเยอะนะครับ ต่อไร่หนึ่ง วัวกินอิ่มนะครับ สำหรับ จำนวนมากให้วัวกินอิ่มนี่ต้องเนเปียนะครับ ปักช่องหนึ่งนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืม กดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ แล้วก็ สนใจ ก็โทรมาที่นะครับ 081-204-9151 นะครับ หรืออีกเบอร์ก็คือ 064-393-7310 นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ